สมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดกิจกรรมปั่นเพื่อน้อง กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ครั้งที่ 7 เพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีเปิดและปล่อยขบวนจักรยานในกิจกรรมปั่นเพื่อน้อง กรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่ 7 ครบรอบ 60 ปีมช.ปั่นปิ๊กบ้านกัน พร้อมกล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่กรุงเทพ และสมาคมชมรมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดต่างๆ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองวาระมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครบรอบ 60 ปี และเพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาที่เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปีละประมาณ 9,000 คน ซึ่งจำนวนหนึ่งขาดแคลนทุนทรัพย์ กิจกรรมนี้จะช่วยเปิดโอกาสให้น้องนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีโอกาสทางการศึกษาและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจสำหรับกิจกรรมปั่นเพื่อน้องกรุงเทพเชียงใหม่ครั้งที่ 7 นี้ มีนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่และบุคคลทั่วไปที่สนใจเป็นนักปั่นจิตอาสาร่วมขบวนปั่นประมาณ 45 คน เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานคร สิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะทางเกือบ 800 กิโลเมตร ระยะเวลาปั่นจักรยาน 5 คืน 6 วัน นิตยา คุณศิลป์ รายงาน